สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการภาษาอังกฤษคิดบวก ภาษาอังกฤษคิดบวก กับผมแดนนี่พิชาพัฒน์นะครับ รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาภาษาอังกฤษ แล้วก็ข้อคิดคำคมจากคนดังทั้งในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งเป็นข้อคิดดีๆ สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นวาทะของนักร้องที่โลกไม่ลืมคนหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่จุดกระแสสันติภาพในช่วงสงครามเวียดนามครับ แล้วก็เป็นนักร้องคนนี้ที่เป็นนักร้องคนโปรดของผมเลยแหละครับ แล้วก็เป็นสมาชิกในวงสตริงชื่อดังก้องโลกที่มีชื่อว่า The Beatles นั่นเองครับ สมาชิกในวงนี้มีทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่มากความสามารถครับ คนคนนั้นก็คือ John Lennon ครับ John Lennon เกิดที่ลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ เมื่อเขาอายุได้ สี่ ขวบ พ่อแม่ก็หย่ากันนะครับ จอห์นจึงอยู่กับแม่เมื่อตอนที่จอห์นอายุ สิบหก ปีครับ ตอนที่เขาอายุประมาณนั้นเขาก็ได้ตั้งวงดนตรีชื่อ Quarrymen นะครับ แล้วก็เปิดการแสดงกันในโรงเรียน จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้รู้จักกับ พอล แมคคาร์ทนีย์ ณ จุดนี้นั่นเองนะครับ จอห์นแล้วก็พอลก็ได้มาร่วมงานกันพร้อมกับจอร์จแฮร์ริสันครับ เป็นที่มาของวง The Beatles หรือ สี่ เต่าทองนั่นเองครับ การแสดงของวงนี้เข้าตาไบรอัน เอปสเตนนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเป็นผู้จัดการของวง ซิงเกิลแรกของพวกเขาเนี่ยชื่อว่า Love Me Do เพียงแค่วันที่ สอง ของการออกซิงเกิลนี้ก็สามารถขึ้นชาร์ตติดอันดับที่ สิบเจ็ด เลยนะครับคุณผู้ชม จอห์นแต่งงานกับซินเตียโพเวลนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง มีลูกชายด้วยกัน หนึ่ง คน ชื่อว่าจูเลียน แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องหย่าขาดจากกันนะครับ เมื่อจอห์นพบรักใหม่กับโยโกโอโนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยสี่เต่าทองก็วงแตกครับ จอห์นยังคงทำงานดนตรีด้วยการออกผลงานเดี่ยวอัลบั้ม Imagine ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ ในวันที่ แปด ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยเขาก็ได้ถูกมือปืนยิงสังหารหน้าอพาร์ตเมนต์ของเขานะครับ บทเพลงดังระดับโลกบทสุดท้ายของ John Lennon ก็ทำให้ทั้งชื่อแล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการเรียกร้องสันติภาพสำหรับมวลมนุษยชาติ นั่นก็คือเพลง Imagine ครับ ซึ่งเนื้อหาโดยรวมของเพลงอมตะบทนี้ก็คือการเรียกร้องให้ผู้ฟังและมวลมนุษยชาติทุกๆคน จินตนาการถึงสังคมยูโทเปียที่ปราศจากการแบ่งแยกชนชั้น ปราศจากการแบ่งแยกทางศาสนา ปราศจากสงคราม ปราศจากนรกและสวรรค์ ให้มวลมนุษยชนทุกคนฝันจินตนาการถึงสันติภาพครับ เขากล่าวในบทเพลง Imagine ส่วนหนึ่งว่า ผมหวังว่าสักวันพวกคุณจะร่วมฝันไปกับเรา แล้วโลกก็จะอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวครับ John Lennon ถือเป็นนักอุดมคติคนหนึ่งนะครับ โดยสังเกตจากเพลงที่เขาเขียนและทำขึ้นมา เขาให้ความสำคัญกับเพื่อนและทุกสุขของชีวิต เขากล่าวไว้ว่า Count your age by friends, not years. Count your life by smiles, not tears. ฟังอีกครั้งนะครับ Count your age by friends, not years. Count your life by smiles, not tears. จอห์นเขาบอกว่าจงนับอายุของคุณด้วยจำนวนเพื่อนที่คุณมีไม่ใช่จำนวนปีนะครับ จงนับชีวิตของคุณด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่รอยน้ำตา ถ้าเรามีเพื่อนเยอะก็แปลว่าเราแก่ขึ้นครับ ถ้าเรามีรอยยิ้มเยอะก็แปลว่าเรามีความสุข พอมีความสุขแล้วเราก็มีชีวิตครับ ไม่ได้อยู่อย่างตายซากนะครับ เอาละครับมาดูประโยค สอง ประโยคในวาทะของ John Lennon กันดีกว่านะครับ ประโยคแรกนะครับ Count your age by friends, not years. Count your age by friends, not years. ก็แปลว่า จงนับอายุของคุณโดยใช้จำนวนเพื่อนที่คุณมี ไม่ใช่จำนวนปีครับคำว่า count count หมายถึงนับ your your หมายถึงของท่าน age age หมายถึงอายุครับ by by แปลว่า โดย ถัดไปนะครับก็คือคำว่า friends friends แปลว่าเพื่อน คำสุดท้ายนะครับก็คือ year year รวมคำต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะกลายเป็น count your age by friends, not years. Count your age by friends, not years. จงนับอายุของคุณโดยใช้จำนวนเพื่อนที่คุณมี ไม่ใช่จำนวนปีครับ เอาละครับเสร็จไปแล้วหนึ่งประโยค เดี๋ยวต่อไปเลยครับ ประโยคหลังก็คือ Count your life by smiles, not tears. Count your life by smiles, not tears. จงนับชีวิตของคุณด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่รอยน้ำตาครับคำศัพท์แรกนะครับ count ก็พูดพูดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็คือคำว่า life life แปลว่าชีวิต smile smile ก็คือรอยยิ้มครับ แล้วคำสุดท้ายก็คือ tear tear นั่นก็คือน้ำตาครับ รวมกันเป็น count your life by smiles, not tears. Count your life by smiles, not tears. จงนับชีวิตของคุณด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่รอยน้ำตาครับ สรุปแล้ว John Lennon คิดว่าจำนวนปีไม่ได้เป็นตัวบอกอายุของคนเรานะครับ แต่เป็นจำนวนเพื่อนมากกว่า เพราะคนเรายิ่งโตขึ้น ยิ่งจะรู้จักคนมากขึ้น ยิ่งจะมีเพื่อนมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ จะมีมากหรือน้อยก็ต้องดูที่รอยยิ้มนะครับ เพราะรอยยิ้มบ่งบอกถึงความสุข ถ้าเกิดเรามีความสุขมาก เราก็จะมีชีวิตมาก ถ้าเราทำตัวให้มีแต่ทุกข์ ชีวิตก็จะอับเฉาลงทุกทีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะคิดดีทำดีและทำจิตใจให้เบิกบานอยู่เสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในรายการภาษาอังกฤษคิดบวกครับ สวัสดีครับ